สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับพระแท้ Channel เช่นเคยนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้จะกลับมาทำช่องเหมือนเดิมนะครับ จะมาแนะนำพระแล้วก็อาจจะมีขายสินค้าบ้างนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำพระ หลวงปู่ทวดนะครับ101 ปีอาจารย์ทิมนะครับ101 ปีอาจารย์ทิมนะครับ สร้างที่วัดหลักเมือง ปัตตานีนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ แต่เป็น วัดหลักเมืองนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ แต่สร้างที่วัดหลักเมืองนะฮะครับ101 ปีอาจารย์ทิมนะครับ ในหนึ่งกล่องนี้ก็จะมี2เหรียญนะครับ วัดเขาจะใส่มาให้ ตอนเช่าจะเป็นกระไหลเงิน นะครับ แต่วัดก็จะใส่กระไหลทองมาให้ด้วยนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาครับ ค่อนข้างสวยนะครับนี่ ให้ดูเหรียญเงินก่อนฮะ ครับ สวยนะครับ นี่เหรียญทองกระไหลทองนะครับกระไหลทอง ครับ กระไหลทองนะครับ ครับ ไม่ได้พ่นทรายนะครับ ถ้าพ่นทรายก็จะเป็น เหมือน หลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์2ปี 49/53 อันนั้นสวยงามจริงๆนะครับ หาไม่ได้นะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ หาได้แต่ราคาสูงนะฮะนะครับ แต่อันนี้101 ปีครับ สร้างที่วัดหลักเมือง จังหวัดปัตตานีนะครับ จังหวัดปัตตานี101 ปีอาจารย์ทิมนะครับครับ จะสร้างไว้ประมาณปี 2556 นะครับ หลังจาก100 ปีของอาจารย์ทิม 2555 ของวัดช้างให้1 ปีนะครับครับ เป็นพระแท้นะครับ ใครไปเจอที่ไหนวางตลาดก็คือเป็นพระแท้นะครับ ไม่ใช่พระเก๊นะครับครับเป็นพระแท้จริงๆนะครับ แต่สร้างที่วัดหลักเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ ฮะ ตอน ที่เช่ามาปี 5657 นั้นก็ ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทครับ 4,500 บาทนี่ก็จะได้2เหรียญนะครับ ไม่ใช่ราคาจากวัดนะครับ ราคาหน้าร้านนะครับครับ หน้าร้านนะครับ ก็สามารถหาข้อมูลได้จากเว็บพระแท้ .com นะครับพระแท้ .com นี่ก็จะมีอินเด็กพระอินเด็กพระนี่ก็จะมีอธิบายว่าพระที่ไหนสร้างเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่เกจิอะไรบ้างนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับผมจะทำไว้ที่ index นะครับเมนูข้างบนนะครับเมนูข้างบนเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสินค้าก็จะดูใน รายการหน้าแรกหรือสมาชิกร้านค้าในพระแท้จะมีสมาชิก พระ แผงพระย่อยๆร้านค้าพระย่อยๆนะครับก็เวลาติดต่อกับแผงพระก็ดูเบอร์โทรให้ดีนะครับจะคลิกเข้าไปในรายละเอียดของพระแล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่ออยู่นะครับ ก็ถ้าจะติดต่อเว็บโดยตรงก็จะเป็น ไลน์เราจะทิ้งQR code ไลน์ไว้ให้ แอดเป็นเพื่อนแล้วก็สามารถ สอบถามราคาสอบถามพระแท้พระเก๊ได้นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็จะสั้นๆนะครับมาแนะนำ นะฮะ101 ปีอาจารย์ทิมนะครับ หลวงปู่ทวดขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ แคล้วคลาดนะครับไม่ว่าจะสร้างที่วัดไหน จะปลุกเสกหรือไม่ก็ตามหลวงปู่ทวดนี่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นพระ บุญบารมีสูงนะครับครับหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับนะฮะ มีอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็กด ไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ยังสมาชิกยังน้อยนะครับก็เราจะได้มีกำลังใจในการทำ ข้อมูลคอนเทนต์พระดีๆพระแท้ ให้ รับชมรับฟังแล้วก็ ฟังหรือชมเพื่อความบันเทิงนะครับขอบคุณมากครับ